สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทริปที่เขาใหญ่กันนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นก่อนออกเดินทางเรานะคะ แล้วก็จะมีการเก็บกระเป๋าขึ้นรถกันนะคะ อ่า แล้วพอนั่งเสร็จเรียบร้อยได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวออกเดินทางกันนะคะ โดยรถบัสของมหาลัยนะคะ อ่า ก็จะมีรถบัสเพิ่มอีกมาอีกหนึ่งคันนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เดินทางถึงโรงแรม Imperial โคราชนะคะ โรงแรมนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ รับประทานอาหารนะคะ หรือว่ามารยาทในการรับประทานอาหาร การเซตโต๊ะประเภทต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการเรียนรู้นะคะ ห้องต่างๆ ห้องรับแขกนะคะ หรือว่าห้องนอน ห้องจัดเลี้ยงนะคะ อืม แล้วเราก็ได้ไป ศึกษาดูงานนะคะ ภายในรอบๆของโรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทการเซตโต๊ะของโรงแรมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะ ครั้งนี้นะคะ เราก็ไปสองสาขาเลยนะคะ ทั้งสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการนะคะ แล้วก็สาขา ภาษาอังกฤษนะคะ อ่า แล้วก็ได้ร่วมกันรับประทานอาหารนะคะ ที่โรงแรม อาหารของเขานะคะ ก็จะมีหลากหลายสไตล์เลย ก็จะมีของหวานนะคะ ที่อร่อยมากๆเลยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แวะนะคะ กราบไหว้สักการะย่าโมนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ที่สำคัญของชาวโคราชเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เดินทางถึง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ จุดนี้นะคะจะเป็น ทางเข้านะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนรถนะคะ เพื่อเดินทางเข้าไปนะคะ ด้านในอุทยานนะคะ ค่ะ แล้วก็มีการกราบสักการะนะคะ ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ค่ะ
พอกราบสักการะ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรา เราก็จะเดินทางมุ่งหน้านะคะ เข้าสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ เพื่อไปถึงที่พักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ระหว่างเดินทางของเรา ก็คือเราจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ พอตกเย็นมานะคะ เราก็จะ ร่วมกิจกรรมส่องสัตว์กันนะคะ ก็ทุกคนก็ต่างตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าก็หลายๆคนก็เป็นครั้งแรกนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้ แล้วก็ได้เห็นสัตว์ป่ามากมายเลยนะคะ ที่ออกมาหากินตอนกลางคืนนะคะ มีทั้ง กวางนะคะ แล้วก็เก้ง หรือว่าจะเป็นน้องเม่นนะคะ เราก็ได้เห็น น้องออกมาเดินเล่นนะคะ อืม ค่ะ พอตื่นเช้ามานะคะ เราก็มีการออกกำลังกายนะคะ อืม เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายหน่อย เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยก็จะมีอากาศที่เย็นนะคะ แล้วก็พอออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราก็อาบน้ำแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเตรียมตัวไปเดินป่านะคะ แล้วก็จะแบ่งกันเป็นแต่ละกลุ่มสีนะคะ เพื่อร่วมทำกิจกรรมในการเดินป่าในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เขาใหญ่ ตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้ฟังบรรยายนะคะ เกี่ยวกับ วิทยากรนะคะ ก็จะบรรยายถึงความเป็นมานะคะ แล้วก็ ระบบนิเวศต่างๆนะคะ ในเขาใหญ่ ซึ่งข้อมูลทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ ภายในเขาใหญ่ที่เราจะต้องทราบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายใน นะคะ ก็จะมีให้เราเรียนรู้ เกี่ยวกับพืชพันธุ์นะคะ แล้วก็พันธุ์สัตว์ต่างๆมากมายเลย อ่า แล้วก็จะมีการถ่ายรูปรวมนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ขององค์การยูเนสโกนะคะ ซึ่งเขาใหญ่นะคะ ก็ได้รับเลือกนะคะ ให้เป็นแหล่งมรดกโลกแหล่งที่สองของไทยนะคะ ก็ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปศึกษานะคะ เส้นทางธรรมชาตินะคะ โดยครั้งนี้เราจะใช้เส้นทางน้ำตกกองแก้วนะคะ แล้วก็ได้ไปเดินศึกษาโดยธรรมชาตินะคะ โดยมีวิทยากรนะคะ คอยนำทางเรา นะคะ ไปชมพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็คอยให้ความรู้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการเดินป่าของพวกเรานะคะ แต่ละสีนะคะ ก็จะมีท่านวิทยากรหนึ่งท่านนะคะ คอยให้คำแนะนำ เราก็ได้พบพันไม้ต่างๆนะคะ ทั้งพันไม้หายากนะคะ แล้วก็ได้พบสัตว์เล็กสัตว์น้อยด้วยนะคะ ซึ่งระยะทางในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางทั้งหมด หนึ่งกิโลกับสองเมตรนะคะ อ่า ทั้งเหนื่อยแล้วก็สนุกนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับความรู้มากมายเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะเดินทางไป ที่น้ำตกเหวสุวัตนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย เราก็ได้พบกับน้ำตกนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ ค่ะ หลายๆคนก็แวะเก็บภาพนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ก็ มีความสวยงามมากเลยนะคะ เมื่อถ่ายรูปออกมาแล้ว จากนั้นนะคะเราก็เดินทางกลับค่ายสุรวดีนะคะ แต่ก่อนกลับเนี่ยเราก็ได้แวะที่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะคะ เพื่อแวะถ่ายรูปนั่นเอง ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่เราได้เก็บภาพมา พอถึงค่ายแล้วนะคะ เราก็มีการนัดแสดงเตรียมโชว์ในตอนค่ำนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มกันนะคะ แล้วก็เตรียมแสดงโชว์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้ทุกคนได้เล่นกันเพื่อเป็นการผ่อนคลายแต่ละตกค่ำมานะคะ ก็จะมีแต่ละกลุ่มนะคะ มาแสดงโชว์นะคะ ที่ได้เตรียมกันไว้นะคะ อ่า ก็แต่ละกลุ่มนะคะ ก็มีความสนุกสนานของโชว์ที่แตกต่างกันไปนะคะค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้อยู่บนเขาใหญ่นะคะ แล้วก็มีการเก็บกระเป๋านะคะ เก็บสัมภาระขึ้นรถนะคะ แล้วก็มีการออกเดินทางนะคะ ลงจากเขาใหญ่นั่นเอง ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มีการแวะนะคะ ที่จุดชมวิวนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เป็นจุดที่เราได้ชมวิวนะ ทิวทัศน์ที่มีความงดงามมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เปลี่ยนจากรถสองแถวนะคะ ไปขึ้นรถบัสนะคะ แล้วมุ่งหน้าออกเดินทางไปสถานที่ต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็มีการทำกิจกรรมนะคะ ก่อนเดินทางออกไปยังสถานที่ต่อไปนะคะ อ่า แล้วก็ได้ร้องเพลงด้วยนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถึงวัดหลวงปู่ทวดนะคะ เราก็ได้แวะกราบสักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ได้แวะซื้อของฝากนะคะ ที่ร้าน The Chocolate Factory นะคะ ก็มีขนมนะคะ ที่น่ากินหลากหลายรายการเลยนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเราเลือกซื้อขนมต่างๆนะคะ ร้านนี้นะคะ เขาก็จะจัดทำทั้งแบบคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็จะมีมุมภาพให้เราถ่ายรูปเยอะเลย ของฝากเสร็จนะคะ เราก็ได้เดินทางกลับนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะอ๋อ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศที่เราผ่อนคลายนะคะ ก่อนเดินทางกลับกัน About you, I've been thinking about about you. I've been thinking about about you. I've been thinking about about you. I've been thinking about you. About you. About.